สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เติมหัวเชื้อนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับ ปริมาณก็ 170 ซีซีนะครับ คุณสมบัตินะครับ คือเพิ่มพลังประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะครับ <coughs> เพื่อประหยัดเชื้อเพลิง ลดควันดำจากท่อไอเสียทำความสะอาดหัวฉีด และท่อทางเดินน้ำมันใช้ได้กับน้ำมันดีเซลและไบโอดีเซลทุกชนิดนะครับ วิธีเติมคือ1กระป๋องต่อน้ำมัน 50-60 ลิตร ข้อแนะนำนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ของเครื่องยนต์ให้สูงสุดกรุณาใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง อันนี้นะครับ ได้ยินมานานแล้วนะครับอันนี้จะลองใส่ดูนะครับ เครื่อง1,900นะครับ เชื้อนะครับ น้ำมันถังหนึ่งนะครับมาเติมอะไรหมดกระป๋องเลย หมดกระป๋องแล้วนะครับ เครื่องก็จะมีอัตราการเร่งที่ดีขึ้นนะครับ ฟันก็จะดีขึ้นนะครับ จะไม่ดำนะครับ การประหยัดน้ำมันก็โอเคขึ้นนะครับ